ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2564 สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั้น ต้องบอกว่านะครับมีดาวที่สัมพันธ์กับลัคนานั่นก็คือดาวพฤหัสได้โคจรย้ายถอยหลังมากุมลัคนาราศีมังกร ไปอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับเป็นปัญจมหาบุรุษโยคทำให้ชาวลัคนามังกรนั้น ดวงยังมีความเข้มแข็งดีอย่างยิ่ง นะครับแล้วก็ดาวที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยก็ยังมีดาวศุกร์อีกหนึ่งดวง ที่มาจากเรือนการงานมาอยู่ในเรือนลาภะที่เขาเรียกว่าเรือนลาภนะครับลาภผลต่างๆถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็จะมีดาวอาทิตย์กับดาวอังคารไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้านะพยายาม ควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับอย่าใช้อารมณ์อะไรก็ตามที่เป็นการเจรจาติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็พยายามอย่าไปใช้อารมณ์พยายามเลือกการใช้คำพูดที่ดีๆนะครับเพราะดาวเดินในลักษณะนี้นั้นผมว่าผู้ใหญ่ยังเอื้อประโยชน์ให้คุณได้อย่างดีทีเดียวนะครับแต่ก็ พยายาม นะครับอย่าไปสร้างข้อขัดแย้งใดๆกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในเดือนตุลาคมตรงนี้ ยังไงก็แล้วแต่ดวงคุณนะมันได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วนะครับ วันที่1ถึงวันที่5ตุลาคมระมัดระวังเรื่องการเงินนะครับเรื่องรายจ่ายมันอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกนะครับหรือว่าคุณ control เรื่องการเงินได้ไม่ค่อยดีนัก 1-5 นะครับพอมาวันที่6จนถึงวันที่10เป็นวันที่ชาวลัคนาราศีมังกร happy มีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นคุณมีความรู้สึกเบิกบานมากยิ่งขึ้นด้วยองศาของดวงดาวตรงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น นะครับมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มีอะไรที่มันเป็นเรื่องให้คุณ happy มีกิจกรรมใหม่ๆนะครับให้คุณได้เข้าไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปทำแล้วก็ทำให้คุณมีความ happy มีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น วันที่ 11 จนถึงวันที่ 20 นะครับช่วง 10 วันตรงนี้ภาพโดยรวมๆถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีทีเดียวจะคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะใช้ความคิดความไตร่ตรองอย่างละเอียดถี่ถ้วนซึ่งนั่นก็จะหมายความว่า ถ้าเป็นเรื่องของการทำผลงานการสร้างผลงานหรือการทำอะไรก็ตามที่ออกไปในเรื่องของเชิงวิชาการคุณก็จะได้รับความสำเร็จอย่างดีนะครับพอมาถึงวันที่ 21 จนถึง 25 ช่วงนี้กลับจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดนะครับอย่าพยายามไปหาเรื่องหาราวให้ตัวเองนั้นจุกจิกหงุดหงิดเรื่องความรักอะไรที่มันไม่สบายใจเรารู้ว่ามันทำให้เราหงุดหงิดพยายามตัดออกไปเลยอย่าเอามารบกวนจิตใจนะครับแล้วพอมาถึงช่วงวันที่ 26 จนถึง 31 ตุลาคมก็กลับมา happy ขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องเงินเงินทองทองของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวมังกรนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ดาวนะครับดาวพฤหัสที่ถอยหลังมาทับลัคนาราศีมังกรนั้น มันแปลกมากนะครับดาวดวงนี้เนี่ยมันเดินถอยหลังวันที่ 28 กันยายนมันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนสหัชชะ มันอาจจะมีโอกาสที่เพื่อนเก่าๆหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นมิตรเก่าๆแล้วไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้วจู่ๆก็อาจจะติดต่อกลับมาย้ำว่าเป็นมิตรเก่าๆหรือว่าเป็นเพื่อนเก่าๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นถ้าเกิดเป็นเรื่องของงานอาจจะเป็นเจ้านายเก่าผู้ร่วมงานเก่าอาจจะอยากจะชวนคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ เรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ดีกว่า ดาวเสาร์และดาวพฤหัสที่เล็งไปยังเรือนคู่ครองนั้นนะครับบอก ตรงนี้ว่ามันเล็งไปเจอกับดาวเกตเนี่ยนะ ชาวมังกรเนี่ยพยายามเลยช่วงนี้นะครับถ้าใครยังโสดอยู่พยายามมองคนไว้หลายๆคนพยายามอย่าเอาใจเราไปปักกับใครเพียงคนเดียว นะครับใครจะว่ากูเจ้าชู้ก็เรื่องกูยังไม่ได้คบใครเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะมองถูกไหมเพราะว่ามันมีคนมากหน้าหลายตาที่จะทำให้เราเองนั้น ดูซิว่าคนนี้มีจุดเด่นอย่างไรคนนี้มีจุดเด่นอย่างไรนี่คือคนโสดช่วงนี้กำลังเหมาะมากที่จะมองใครไว้เป็นเพื่อนเป็นมิตรหรือคนพิเศษ แค่มองไว้ยังไม่ได้คบนะครับ นะครับส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วต้องบอกว่าความสัมพันธ์นั้นขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะครับมีความขัดแย้งจุกจิกอยู่เหมือนกันบางครั้งบางทีไอ้คู่ของเรานี่แหละครับ ที่มันทำให้เราเองจุกจิกใจ หรือมีเรื่องให้หงุดหงิดซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรใครที่เพิ่งเลิกกับแฟนไปนะครับอาจจะสักพักหนึ่งหรือว่า เนี่ยประมาณเดือนหรือ2เดือนตรงนี้นะครับด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ซินแสหมิงแนะให้คุณมองคนใหม่มองดูคนที่ดีๆที่กำลังเข้ามาแล้วดูซิว่าใครน่าคบกว่าเพราะว่าดาวที่มีการ สัมพันธ์กันในลักษณะนี้ถ้าเป็นเรื่องของคนรักเก่ากลับจะทำความจุกจิกใจและความยุ่งยากใจมาให้เรา นะครับก็พยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีมังกรฟังไว้ ชัดเจนแบบนี้ขอให้โชคดีนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล